เอากล้องมาถ่ายรูป
รายงานสถานการณ์ด่วนนะคะ เนื่องจากว่าหลงทาง
โอ้ถ้าบอกนี่แต่ที่แรกพามาถึงตั้งนานแล้ว
และตอนนี้เราก็มาถึงจนได้นะคะ
คนเคยมาสิ
อะไรนะคะ
ทุบหัวคนเคยมาน่ะ
ก็เคยมาค่ะ
เคยมาแล้วทำไมมันไปนู่นแล้วก็
อายก
บรรยากาศดีมากนะคะ ระวังยุงลายด้วยระวังยุงลาย
เล็ก ซองเมื่อกี้ไปไหน
ให้เขาแล้ว
เมื่อกี้ไปถามทางนะคะ
ยืมซอง
แก้เขินโดยการซื้อเงาะมา3
งานนี่สักหน่อย มายก
กิโลนะคะ
ยัง พาเขาหลงเลยยัง
อย่างสิ้นลื่นอีก ลื่นอีก
ไม่สำนึก
วินหัวเลยค่ะ
ไอ้ต้นหน่อยๆนั่นต้นอะไร
ถือไปให้ใครเนี่ย
ถือมาให้พี่ซุยกินนั่นแหละ แก้เขินซื้อเงาะมา3 โล
ตามไปเต็มใช่ไหม เขาบอกเดี๋ยวเขาเอามาให้
ต้องหรอก
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
คือแบบเครื่อง มันหมด
กะว่าจะเอาต้นไม้กลับสัก180,000นะคะ เอารถกระเช้าค่ะ เอารถกระเช้ามาวันนี้ ดูหน้าคนหลงทางไหนค่ะ
นี่ เคยมา
หนูเคยมาอยู่
ไปก่อนไปก่อน
น้ำมันเยอะ เป็นยังไงมั่งคะหลงทางวันนี้ โอเคไหมคะ
ดูสายตาด้วยกัน
วิ นหัวไหมคะ
ก็เธอนั่นแหละ
ยังไม่สำนึก
อันนี้ต้นอะไร อุ้ยอันนี้ต้นคูณเนี่ย
มาฆ่าโมง
ราชพฤกษ์
จ้าขอโทษ
ราชพฤกษ์เนี่ย
ดูต้นไม้นะคะ เยอะแยะไปหมดเลย อ้าวช่วยกันค้นค่ะ ดูหน้าตาคน
อันนี้ต้นสะเดา
นภรคะ
ปลูกอะไรดีตอน
รู้สึกยังไงมั่งคะ พรุ่งนี้มาถูกไหมคะ ถ้ามาอีก โอเค พี่ปอ
แล้วแต่เรา
บ๊ายบายขนต้นไม้ก่อนนะคะ
เอาต้นแข็ง